ลองใช้ดูกลัวอะไรไหม กลัวอะไรไหมต้นไม้ที่ทำไมดินกับทางใบ เนี่ยไปลองอะไร
ครับมาลงชื่อเลยครับรับปุ๋ยแจกฟรีครับ
แจกฟรี เอาเห็นกินแรง แต่หน้าตาลุดเนี่ยมันไฮโซเลย มันต้องไฮโซเลย
อันนี้ของเรานะนิวเจน อุปกรณ์ NPK กดดิน
นี่ได้รับ
นี่ของแปลงใหญ่ของเกษตร
ก็ได้หนูไม่ว่าค่ะหนูอนุญาต ไม่เอาแต่
แปลงใหญ่ที่หลักๆอยู่ครับการแลกเปลี่ยนก็เป็นการเป็นมุมมองของการปรับเปลี่ยนที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ขอสุดท้ายก็ขอขอบคุณทางผู้จัด นะครับสำนักงานเกษตร จังหวัดชุมพรรวมถึงท่านหัวหน้าส่วนราชการที่ให้เกียรติท่านอาจารย์นะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องรวมคนแปลงใหญ่นะครับที่อยู่ห้องประชุมแห่งนี้ก็ขอให้การดำเนินงานราบรื่นภารกิจสำเร็จนะครับได้ดังตามวัตถุประสงค์ครับขออนุญาตเปิดการ ประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการนะครับใช้ชื่อง่ายๆเพราะพวกเราก็คือรวมพลคนแปลงใหญ่ครับขออนุญาตเปิดการประชุมครับครับสวัสดีครับ ได้ไหมครับจะขอน้องปอมาอยู่ที่เขตได้ปะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ ใจร้าย เก้าเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าทิศทางการพัฒนาเป็นในทิศไหนจริงๆตอนนั้นในระยะหลังการปรับเปลี่ยนคุณเข้าใจมากขึ้น เราเห็นการคิดที่ก้าวกระโดดนะ เราเห็นมุมมองที่ก้าวกระโดดเราเห็นคนรุ่นใหม่รุ่นเก่าเข้ามาผสมผสาน เราเห็นการเชื่อมโยงเครือข่ายมากขึ้น สินค้า ถามว่าคนคือใคร ก็คือคุณมาใส่ในทุเรียนแปลงเล็กแปลงน้อยของเพื่อน
ครับสวัสดีครับผมสุเชษฐ์ทองมากเป็นคณะกรรมการแปลงใหญ่ระดับประเทศนะครับแล้วก็อยู่ในตำแหน่งของประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนของกิจกรรมวันนี้นะครับของจังหวัดชุมพรเราคือเราจัดรวมพลคนแปลงใหญ่ในวันกิจกรรมเพื่อให้กลุ่มแปลงใหญ่ของจังหวัดชุมพรได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในสิ่งต่างๆปัญหาต่างๆได้นำมาเสนอกันนะครับและในส่วนของอำเภอละแมนะครับโดยร่วมของขบวนของน้องเนตรน้องโอในทีมงานที่จะเข้ามาร่วมออกบูธนะครับโชว์สินค้าให้กับของแปลงใหญ่ในวันนี้ได้เห็นภาพครับ
และวันนี้มีสมาชิกแปลงใหญ่เข้ามาร่วมงานเยอะไหมครับ
เยอะครับเยอะครับทั้งจังหวัดเราประมาณไว้ว่าคือแขก300ท่านที่จะมาแต่โดยส่วนมากจะเป็นคณะกรรมการนะครับคณะกรรมการประธานแปลงใหญ่ของจังหวัดชุมพรซึ่งมีทั้งหมด150กว่าแปลงนะครับของจังหวัดชุมพรเราครับ
กล่าวถึงกิจกรรมวันนี้ครับ
ครับใน เรื่องของ จังหวัดชุมพรนะครับมี การรวมตัวของเกษตรกรนะครับ หลายพืชนะครับเพราะฉะนั้นตามนโยบายของกระทรวงเกษตรนะครับที่ให้เกษตรกรที่ทำอาชีพเดียวกันนะครับรวมตัวกันเป็นแปลงใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแปลงใหญ่ของจังหวัดชุมพรปัจจุบันนี้154 แปลงนะครับถือว่า เกษตรกรได้รวมตัวนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับรวมกันซื้อปัจจัยการผลิตนะครับจะทำให้ลดต้นทุนการผลิตแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพแล้วก็ร่วมกันขายนะครับรวมกลุ่มกันขายซึ่งตรงนี้นะครับก็จะทำให้ราคาของผลผลิตที่ได้ก็เป็นราคาดีแล้วก็คุณภาพของผลผลิตก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับก็ในเรื่องของงานวันนี้นะครับก็เป็นการจัดกิจกรรมรวมพลคนแปลงใหญ่จังหวัดชุมพรนะครับเราก็เชิญ กลุ่มทุกกลุ่มของในจังหวัดชุมพรนี้นะครับมาออกบูธนิทรรศการนะครับผลงาน ของแต่ละอำเภอนะครับในเรื่องของการ รวมกลุ่มแปลงใหญ่นะครับแล้วก็เชิญ อาจารย์นะครับจาก วิทยาลัยต่างๆนะครับเข้ามา สอนนะครับในเรื่องของเทคนิคการทำแผนกลยุทธ์นะครับก็มีการแข่งขันในเรื่องของการทำแผนกลยุทธ์ของแปลงใหญ่ด้วยนะครับก็มีการมอบรางวัลอะไรด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของการพัฒนาแปลงใหญ่ไปสู่ให้เกษตรกรมีความยั่งยืนมั่นคงนะครับแล้วก็ตามวัตถุประสงค์ของ นโยบายภาครัฐของกระทรวงเกษตรนะครับในเรื่องของการรวมตัวเพื่อลดต้นทุนการผลิตเพิ่มคุณภาพนะครับแล้วก็ในเรื่องของ การขายนะครับให้ได้ราคานะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับโดยเฉพาะจังหวัดชุมพรเป็นจังหวัดที่เป็นเมืองผลไม้นะครับก็จะได้สังเกตเห็นว่าเป็นแปลงใหญ่ของทุเรียนค่อนข้างเยอะแล้วก็แปลงใหญ่มังคุดนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ ชาวบ้านแล้วก็เกษตรกรนะครับที่ทำอาชีพเดียวกันรวมตัวกันนะครับโดยหลักเกณฑ์ของกรมส่งเสริมการเกษตรคือ1นะครับไม่น้อยกว่า30คนหรือไม่น้อยกว่า300ไร่นะครับอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันและรวมตัวกันทำกิจกรรมนะครับตรงนี้ก็จะได้ผลประโยชน์นะครับได้คุยปรึกษาหรือแลกเปลี่ยนความรู้องค์ความรู้ต่างๆนะครับเพื่อที่จะพัฒนาให้อาชีพการเกษตรมีความยั่งยืนแล้วก็จังหวัดชุมพรก็เป็นจังหวัดที่มีรายได้จากภาคการเกษตรเป็นหลักนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นการพัฒนานะครับโดยเฉพาะสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับก็ได้ให้ความสำคัญแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือเป็นพี่เลี้ยงในเรื่องของการพัฒนาแปลงใหญ่ครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับ